อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ม้าอรนภา รับช็อกหลุดพิธีกรรายการรู้เรื่องพร้อมทุกคน จากกรณีที่โลกออนไลน์มีการแชร์ภาพที่ปรากฏชื่อ Facebook อรนภากฤษฎีคอมเมนต์ถึงเด็กๆว่านอนแหก XX อยู่บ้านไปไม่ต้องมาเรียนเด็กเป็ดจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนทำให้ม้าอรนภาต้านดราม่าไม่ไหวลบภาพที่ถูกด่าออกไปลามไปถึงชาวเน็ตลุกขึ้นมาแบนสปอนเซอร์ของรายการที่พี่ม้ารับหน้าที่เป็นพิธีกรกระทั่งเจ้าตัวต้องยุติหน้าที่พิธีกรทั้งรายการข่าวใส่ไข่และสามแซ่บตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเมื่อเกิดเหตุการณ์ข้างต้นกับพี่ม้าพี่ม้าบอกเลยว่าเพิ่งทราบเหมือนกันในตอนที่หนุ่มกรรชัยพูดกลางรายการเรียกได้ว่าช็อกเพราะรายการที่ทำอยู่ให้ยุติการทำหน้าที่รู้ตอนออกอากาศพร้อมคนดูทุกคนทั่วประเทศแต่ก็โอเคเข้าใจกับสถานการณ์ยอมรับว่าหยุดการอ่านข่าวและทำหน้าที่พิธีกรยาวเลยขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ .com ด้วยค่ะ